ศึกษาพระสมเด็จตามตำราโดยแต๊ดพระสมเด็จครับผม วันนี้มานำเสนอพระสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม พิมพ์ใหญ่ชายจีวร เนื้อดอกจำปา แกะแม่พิมพ์โดยหลวงวิจารณ์เจียรนัย ศิลปะเป็นแบบสุโขทัย สกุลช่างกำแพงเพชร เรามาเริ่มต้นที่มิติขององค์พระนะครับ ตัวพระนะครับจะลอยเหนือเด่นกว่าทุกส่วนของพระนะครับ ดูนะครับ ตัวองค์พระนะครับ จะลอยออกเหนือเด่นออกมานะครับ ครับผมดูอย่างนี้นะครับ ตัวพระจะลอยออกมาจากพื้นพระนะครับ ครับผม ดูนะครับ มิติพระนะครับ อันดับสองนะครับ เป็นเส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มนะครับ ซุ้มครอบแก้วนี่นะครับ อยู่อันดับสองนะครับ อันดับสามนะครับ พื้นผิวด้านนอกนะครับ พื้นผิวที่อยู่ด้านนอกซุ้มนะครับ นี่อันดับสามนี่นะครับ พื้นผิวด้านนอกซุ้มนะครับ อันดับสี่นะครับ พื้นผิวหลังองค์พระนะครับ นี่คืออันดับสี่นะครับ อันดับห้านะครับ เส้นบังคับพิมพ์นะครับ องค์นี้ตัดชิดนะครับ เส้นบังคับพิมพ์แทบไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามีนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ แต่ตัดชิดมากนะครับ เนี่ยจะเห็นนะไอ้ลางๆนะยังเห็นตัดชิดตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์เลยครับเนี่ยนะครับต่อมาเรามาดูที่พิมพ์ทรงนะครับ องค์นี้เรียกว่า พิมพ์เกศทะลุซุ้ม พิมพ์ที่ 4 ของตรียัมพวายนะครับ ศิลปะก็คือเป็นศิลปะสุโขทัย สกุลช่างกำแพงเพชร ดูยังไงนะครับ เราเริ่มต้นเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นซุ้มนะครับ เส้นซุ้มจะเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้เลยนะครับ ลากขึ้นมานะครับ ด้านขวาขององค์พระนะครับ ลากขึ้นมานะครับ เส้นมาจรดประมาณระหว่างหัวไหล่ขวากับข้อศอกขวาอยู่ประมาณนี้นะครับ ลากขึ้นมานะครับ มาถึงประมาณนี้นะครับ ซุ้มจะเบ้ไปทางซ้ายนะครับซุ้มจะเบ้หักออกไปทางซ้ายเลยนะครับ แล้วพิมพ์นี้จะหักแรงที่สุดในจำนวนทุกพิมพ์นะครับซุ้มเดียวกับ อันนี้คือพิมพ์เดียวกับพิมพ์ลุงพุทธนะครับ สังเกตนะครับ นี่คือพิมพ์ลุงพุทธเลยนะครับ เส้นซุ้มจะมาถึงประมาณนี้แล้วหักนะครับครับ ด้านบนจะทะแยงสูง ด้านบนตรงนี้นะครับจะทะแยงสูงเนี่ยระหว่างเนี่ยมุมขององค์พระตรงเนี้ยเนี่ยมุมขององค์พระเนี่ย เส้นซุ้มตรงเนี้ยจะทะแยงสูงนะครับหักและทะแยงสูง แล้วก็มาถึง ข้ามเกตออกมานะครับ ด้านนี้จะสมมาตรนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะสมมาตรนะครับดูนะครับสวยงามนะครับสวยงามกว่าด้านนี้จะไม่หักจะไม่เบ้นะครับ เนี่ยวิธีดู เกตทะลุซุ้มนะครับ ครับ เนี่ยฮะเกตทะลุซุ้ม นะ เนี่ยเกตทะลุซุ้มแต่องค์นี้นะครับดูให้ดีนะครับ เกตพาดซุ้มนะครับ ตัวเกตจะพาดซุ้มนะครับ คือในจำนวนทุกพิมพ์ของเกตทะลุซุ้มมันจะมีอยู่พิมพ์หนึ่งเป็นเกตพาดซุ้มนี่นะครับ ซึ่งหายากนะครับเกตพาดซุ้มดูให้ดีนะครับ องค์นี้นะครับพาดนะครับ เนี่ยเกตพาดซุ้ม แหลม เกตเล็กแหลมยาวพาดซุ้มออกมาอย่างนี้นะครับมีแค่พิมพ์เดียวนะครับ องค์นี้ถามว่าลงมานะครับจะมีลำคอนะเห็นเป็นเส้นอยู่นะครับลำคอ ใบหน้าก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้นะครับ ใบหน้าเป็นแบบเสี้ยมนะครับ อะไรคือเสี้ยม ดูนะครับเหมือนขาวหลามตัดนะครับ ใบหน้าเป็นขาวหลามตัด คางแหลม มีใบหูสองข้างรำไร ดูนะครับ หลายท่านเรียกว่าคางตั๊กแตนนะข้าวหลามตัดใบหน้าเสี้ยม นะมีลำคอนะครับ แล้วลงมานะครับเป็น อกผายนะครับ ก็มีเอกลักษณ์อีกอกรุ่นนี้นะครับพิมพ์นี้นะครับอกจะเป็นอกร่องนะครับเห็นไหมครับ แยกสังกติชัดเจนนะครับเป็นอกร่องนะครับ อกร่องไหล่ยกแบบปีกานะครับเห็นนะฮะสังเกตนะครับเอกลักษณ์ ของพิมพ์นี้คือยกแบบปีกานะครับปกตินะครับพระสมเด็จ ซอกแขนตรงนี้นะครับจะเล็กแล้วแหลมเล็กลึกแหลม แต่เอกลักษณ์ ขององค์นี้นะครับจะไม่ใช่นะครับเป็นแบบปีกานะครับออกสองข้าง คือมีเป็นการสมมาตรสองข้างเลยนะครับ เอกลักษณ์ที่แตกต่างนะครับที่แตกต่างของพระสมเด็จ พิมพ์นี้นะครับ แล้ววงแขนนะครับจะเป็นวงนะครับทั้งสองข้างนะครับ ต่างนะครับต่างจากทุกพิมพ์ที่เราเคยเห็นนะครับ จะมีลักษณะการทิ้งดิ่งนะทิ้งดิ่งด้านนี้เป็นลักษณะการทิ้งดิ่งแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นวงนะครับดูนะครับเป็นวงสองข้างเป็นยกแบบปีกานะครับอกร่องนะครับนะ จำให้ได้นะครับ อกร่องนะครับ แยกนะครับสังกติ วงแขนกลม นะฮะไหล่ยกเป็นแบบปีกานะครับ ลงมานะครับนี่ครับ ชายจีวรเราเห็นชายจีวรนะครับ สัญลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังก็คือ หัวเข่า ทางด้านซ้ายจะยกสูงขึ้นนะครับสูงกว่าทางด้านขวานะครับ ครับแข้งสันก็จะคมนะครับ องค์นี้นะครับ ทุกอย่างคมนะครับคมนะครับ นะฮะเรามาดูนะชั้น นั่งนะครับ1 2 3นั่งบนชั้น3ชั้นนะครับ ชั้นที่3คือชั้นบัวนะครับดูนะครับคมนะครับ นี่เป็นลักษณะพิเศษนะครับคมนะครับบัว ลองลงมา ชั้นสิงห์นะครับชั้นที่2นะครับจะเห็นไหมครับขาสิงห์นะครับ อันนี้มีเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้อีกอันหนึ่งก็คือ ชั้นสิงห์ฐานสิงห์เนี่ยนะครับ ตรงเส้นตรง เส้นนี้จะออกเป็นแบบท้องช้าง คือจะคล้องมาเป็นแบบท้องช้างอย่างนี้ไม่ตรงนะครับ สังเกตเลยนะครับจะเป็นแบบท้องช้างนะครับตกท้องช้างนะครับ ตกท้องช้าง นะคล้ายๆระนาดนะครับถ้าเราจำระนาดได้ว่าคือจะคล้องลงมาแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ต่อไป ฐานหมอนนะครับ ฐานหมอนก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของพิมพ์นี้ก็คือว่า ฐานหมอนจะไม่ใหญ่มาก แต่จะมีลักษณะของการฝั่งนี้นะครับด้านซ้ายตรงนี้ตัดตรงนะครับ แล้วก็เป็นฐานหมอนล่างมาตรงนี้จนมาถึง ตรงมุมตรงนี้แค่นี้นะครับ ด้านขวาของฐานจะยกขึ้นเชิดขึ้นนะครับเชิดขึ้นแล้วก็ตัดเฉียงนะครับ เชิดขึ้นตัดเฉียงนะครับดูนะครับ เป็นนี่ชัดเลยนะครับเชิดขึ้นตัดเฉียงนะครับ เนี่ยมิติแบบนี้เราจะเห็นลักษณะ นี่คือ เป็นความพิเศษของ พิมพ์นี้นะครับ ทีนี้เรามาดู เนื้อออกเป็นสีออก เหลืองนะครับเป็นสีดินสอเหลืองนะครับเนี่ย อันนี้จะเหลืองมากกว่าที่เราเคยเห็นดินสอเหลืองที่ว่าเป็นพระแนววังนะฮะ เหลืองมากไปนะครับเหลืองจนบางเลยเรียกอันนี้ว่าเป็นเนื้อดอกจำปานะครับ ความเก่านะครับดูการ แห้งเป็นการหดเกิดหลุมเกิดบ่อนะครับจากด้านหลังตรงนี้นะครับเนี่ยครับดูเนื้อนะครับ นะเดี๋ยวผมจะส่องให้ท่านส่องดูเนื้อนะครับอันนี้คือถ้าเราดูเฉยๆ เราจะคิดว่าเนี่ยพระใหม่แต่จริงๆด้านเนี่ยด้านข้างนี่ก็กร่อนหมดแล้วนะครับ กร่อนหมดแล้วครับผม เก่ามาก เก่า มวลสารหลักขององค์นี้เลยนะครับ เป็นเหล็กครับเป็นเหล็กเดี๋ยวผม ส่องให้ดู ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นนะครับเห็นนะครับดำๆนะครับเป็นเหล็ก เหล็กอันเนี้ย หลายท่านก็จะบอกว่าเป็นเหล็กไหล เหล็กไหลแพรดำ เหล็กไหล ปีกแมงทับ ครับ คือ ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าเหล็กอันไหนกันแน่นะครับ ครับ ดูลักษณะของแคนไซต์นะครับบอกถึงความเก่านะครับมวลสารนะครับ สีขาวนั่นที่เราเห็นนะครับ เป็น ผงพุทธคุณทั้ง5ของสมเด็จโตท่านนะครับครับองค์นี้ เหล็กไหลกับผงพุทธคุณจะเยอะมากนะครับ จะมีทอง เป็นประปรายนะครับเม็ดทองจะมีเห็นแบบประปรายนะครับด้านข้างนี่กร่อนหมดแล้วนะครับ ครับผม เนี่ย เส้นมาครับพิมพ์ก็เป็นแบบโกลเด้นเลยโชว์นะครับ ครับ นะฮะเหล็กไหลจะเยอะมากนะครับ จะไม่ขึ้นสนิมนะครับเหล็กพวกนี้นะครับเวลาเราส่องจะมีประกายนะครับเป็นประกายเหล็กออกมานะครับ ถ้าดำๆ แห้งๆนั้น เป็นแบบผงใบลาน หรือว่า เป็นแบบแม่พิมพ์เผา ครับดูนะครับดูความเก่านะครับ จะจับ แยกกันแบบนี้นะครับพระเก่าดูพระเก่าเป็นแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะของการเป็นรอยแยกรอยแตก แต่มีการแซมเย็บด้วยแขนซ้ายนะครับ นะฮะเห็นดูให้ดีนะครับ ตรงมุมนะครับเนี่ย วิธีดูว่าพระเก่าไม่เก่าดูแบบนี้นะครับ แตกแบบนี้นะครับแตกแบบยิบยิบยิบแบบ เนี่ย แบบชามสังคโลกนะครับดูนะครับ ครับ มาด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับเนี่ย มวลสารนะครับ มวลสารของสมเด็จท่านนะครับที่เห็นเงาๆนะครับเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กนะครับ หลายท่านเรียกเหล็ก บางท่านก็บอกว่าเป็นเหล็กน้ำพีนะครับแล้วแต่นะครับ บางท่านก็บอกเหล็กไหลนะครับ ครับ จะมีคำว่าเจ้าสัวนะครับ ด้านหลังจะเป็นเจ้าสัวนะครับ ครับ มวลสารเยอะครับผมองค์นี้นะครับมวลสารเยอะมากนะครับ ครับนี่คือมวลสารของสมเด็จท่านนะครับ พบน้อยนะครับเนื้อแบบนี้นะครับพบน้อยนะครับ ครับผม สวยงามนะครับ เนื้อเก่าแกร่งนะครับ ครับ รู้พิมพ์ รู้เนื้อ ดูพุทธศิลป์นะครับ อธิบายหมดนะครับ ความเก่านะครับ มิติขององค์พระ ผมมานำเสนอท่านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม